มาครับมาครับพี่น้องวันนี้หมานแล้วครับฝนตก ปลาวิ่ง
ถ้าทากลางคืนมันก็วิ่งอีกทามันตักอีก
เออเดี๋ยวดักไว้ใหม่ นี่ไง สุดท้ายเสร็จเราจนได้ นี่ของใหญ่มาแล้วพี่น้อง ไซโลครับผมโอ้ยไม่ถึง ประมาณ แปดขีด
ใหญ่นะ
นี่ไง
ทา
ฮะ
ใหญ่เนาะ
ใหญ่ดิ
โอ้โห
นี่ไง ตัวนี้แหละหมานหมานครับ มันจะออกยังไง
มันเข้าตัวเดียว
เข้าตัวเดียว นี่ ตัวเอฟ
โอ้ประมาณสักโลกว่าเนาะ
ไม่ถึงโลหรอกตอนไหน
ถึงไหม
น่าจะประมาณเก้าขีด
อ่า
เก้าหรือแปดประมาณนี้ นี่ ชมดิ
เออใช่
เนี่ยตัวนี้แหละ โอเค